ทำไมบางคนเกิดมาดูเหมือนจะมีทุกอย่าง แต่บางคนแม้จะพยายามเท่าไหร่ก็เหมือนโลกไม่ยอมเปิดประตูให้ ทำไมบางคนเพียงคิดดีทำดีเล็กน้อย ชีวิตกลับเบิกบานง่ายดาย ส่วนบางคนทุ่มเทแทบตาย แต่ก็ยังตกอยู่ในวงจรทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายคนอาจคิดว่าทุกอย่างคือความบังเอิญ แต่ความจริงกลับไม่ใช่ ในโลกนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยไร้เหตุและผล ทุกอย่างที่ปรากฏในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ ล้วนมีที่มามีเงื่อนไขรองรับอย่างซับซ้อน ไม่ต่างจากสมุดบัญชีที่จดบันทึกทุกการกระทำไว้โดยไม่ลืมเลือน ไม่มีใครหนีจากบัญชีเล่มนี้ได้ เพราะมันไม่ใช่บัญชีของมนุษย์ แต่เป็นบัญชีของธรรมชาติที่คอยชำระยอดอย่างเที่ยงตรงเรียกว่ากฎแห่งกรรม กรรมในความหมายที่เข้าใจง่ายที่สุด คือการกระทำที่มีเจตนาเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนสร้างขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ บางครั้งกรรมดูเหมือนจะเกิดผลในทันที บางครั้งก็เงียบหายไปนานราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่แท้จริงแล้วไม่มีกรรมใดสูญเปล่า มีแต่รอเวลาผลิบาน เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่อาจงอกงามในวันฝนพรำหรือยืนรอแสงอาทิตย์ในฤดูหน้า ลองนึกถึงการปลูกต้นไม้ถ้าเราปลูกต้นมะม่วงย่อมไม่มีวันได้กินทุเรียน ต่อให้เปลี่ยนใจกลางทางกลับไปตั้งจิตหวังทุเรียนต้นนั้น ก็จะไม่มีวันเปลี่ยนผล เราไม่สามารถหลอกธรรมชาติได้เช่นเดียวกับกรรม เมื่อได้กระทำลงไปแล้วผลย่อมจะตามมา ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม บางครั้งคนเราคิดว่าสิ่งที่เราทำไปเล็กน้อยไม่สำคัญอะไร เช่นการพูดโกหกเล็กน้อยเพื่อเอาตัวรอด การนินทาเล่นเพื่อความสนุก หรือแม้แต่การคิดร้ายต่อใครในใจ โดยไม่แสดงออก แต่ในกฎแห่งกรรมไม่มีการแบ่งเบาหรือหนักตามความรู้สึกเรา ทุกอย่างมีน้ำหนักของตัวมันเอง ซึ่งจะถูกจดไว้ในสมุดบัญชีที่มองไม่เห็นเล่มนั้นอย่างเงียบงัน ลองจินตนาการถึงสมุดบัญชีที่ติดตามเราตลอดเวลา จดทุกยิ้มที่เรามอบให้ จดทุกครั้งที่เราช่วยเหลือผู้อื่น จดแม้กระทั่งน้ำเสียงที่เราใช้พูดกับคนข้างทาง และแน่นอนว่ามันจดจำ แม้แต่ความคิดที่ยังไม่ทันเปล่งวาจา สมุดบัญชีนี้ไม่ได้มีไว้ลงโทษ แต่มีไว้สะท้อนความจริงของการมีชีวิต เมื่อเราทำดีความดีนั้นจะห่อหุ้มจิตใจเราจนเบิกบาน แม้ยังไม่เกิดผลภายนอกทันตา แต่ภายในก็สงบเย็นลงอย่างรู้สึกได้ และเมื่อเราทำสิ่งที่ไม่ดี แม้ไม่มีใครเห็น แต่ใจเราจะขุ่นมัวจะเกิดการสั่นคลอนเล็กน้อยในแต่ละครั้ง ซึ่งเมื่อสะสมก็กลายเป็นความอึดอัดที่เราหาสาเหตุไม่ได้ว่าสร้างมาจากอะไร บ่อยครั้งที่เรามองชีวิตคนอื่นแล้ว รู้สึกว่าเขาโชคดีทั้งที่ไม่เห็นจะทำอะไรดีเป็นพิเศษ นั่นเพราะเราไม่เคยเห็นบัญชีย้อนหลังของเขา เราไม่เคยรู้ว่าในอดีตเขาเคยหว่านเมล็ดอะไรลงไปบ้าง เราเห็นแค่ผลไม้ที่ออกวันนี้ แต่ไม่ได้เห็นวันเวลาที่เขารดน้ำพรวนดินมาก่อนหน้านี้ คนที่อยู่ในความมืดมักไม่เห็นตัวเองเป็นคนหลง เพราะเขาอยู่ในความมืดจนชิน เช่นเดียวกับผู้ที่สร้างกรรมไม่ดีซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่รู้ตัว ยิ่งทำยิ่งเคยชิน ยิ่งเคยชินก็ยิ่งห่างจากแสงสว่างทางใจ ยิ่งห่างยิ่งรู้สึกว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรม ทั้งที่ความจริงแล้วมันยุติธรรมเกินกว่าที่ใครจะหลีกเลี่ยง การเข้าใจกฎแห่งกรรม จึงไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นเรื่องที่ควรเรียนรู้ให้ลึก เพราะเมื่อเราเข้าใจเราจะหยุดถามว่าทำไมชีวิตเราเป็นแบบนี้ แล้วหันมาถามว่าเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตเปลี่ยนไปได้ ทุกวันนี้เราอาจเปรียบเหมือนคนที่เดินถือกระเป๋าเดินทางที่ใส่สิ่งของไว้เต็มแน่น ทั้งของจำเป็นและของไร้ประโยชน์ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าของบางอย่างที่เราหอบมานั้น คือหินหนักๆที่ไม่มีค่าอะไร แต่เรายังแบกมันไว้ด้วยความเคยชินและกลัวว่าจะไม่มี ถ้าเราลองเปิดดูในกระเป๋านั้นจริงๆเราอาจพบว่า กรรมบางอย่างที่เราสร้างไว้ในอดีตกำลังถ่วงเราให้เดินช้าลงโดยไม่รู้ตัว เมื่อเข้าใจเช่นนี้แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือการเลือกที่จะสร้างกรรมใหม่ที่ดี เลือกทุกคำพูดทุกการกระทำและทุกความคิดอย่างมีสติ เพราะเราไม่มีวันเปลี่ยนกรรมเก่าได้ แต่เราสร้างกรรมใหม่ได้เสมอ ในทุกการตัดสินใจถ้าลองหยุดคิดเพียงแวบหนึ่งว่า สิ่งที่เรากำลังจะทำกำลังลงบัญชีในสมุดเล่มหนึ่งอยู่ แล้วเราจะต้องใช้ชีวิตภายใต้ผลของการกระทำนี้ในวันหนึ่งข้างหน้า มันจะทำให้เราเลือกคำพูดที่อ่อนโยนกว่าเดิม เลือกการให้อภัยแทนการเอาคืน และเลือกความเมตตาแทนความโกรธแค้น ไม่ว่าชีวิตที่ผ่านมาเราจะเผลอจดอะไรไว้ในสมุดบัญชีของกรรมก็ตาม วันที่ดีที่สุดที่จะเริ่มต้นสร้างยอดบัญชีใหม่ คือวันนี้ตอนนี้ ขณะที่จิตใจยังตื่นรู้ยังฟังธรรม ยังอยากเข้าใจยังมีแรงจูงใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แม้การสร้างกรรมดีจะไม่ให้ผลทันที ไม่ต่างจากการออมเงินเล็กน้อยในแต่ละวัน แต่เมื่อสะสมไปนานพอย่อมกลายเป็นทรัพย์ที่ไม่มีใครแย่งชิงได้ และที่สำคัญที่สุดคือความอิ่มเอิบใจที่ไม่มีสิ่งใดในโลกให้เราได้แบบนั้น ธรรมชาติของกรรมไม่ลำเอียงไม่ใช่อารมณ์และไม่เลือกข้าง สิ่งที่เราทำย่อมย้อนกลับมาหาเราแน่นอน เพียงแต่ในเวลาของมันไม่ใช่ในเวลาที่เรากำหนด หากใครเคยทำดีแล้วไม่เห็นผลให้รู้ว่าเหมือนการหว่านเมล็ดพืชลงดิน ไม่ใช่ทุกต้นจะงอกในวันพรุ่งนี้บางต้นใช้เวลาเป็นปี แต่ไม่มีต้นไม้ใดไม่ตอบแทนผู้หว่าน เมล็ดทุกเมล็ดล้วนมีชีวิตอยู่ในเงื่อนไขของมันเอง การเห็นกฎแห่งกรรมเป็นเหมือนการสวมแว่นตาที่ทำให้เราเข้าใจภาพรวมของชีวิตได้ดีขึ้น ทำให้เราไม่ตัดสินใครเร็วเกินไป และไม่ลดคุณค่าตัวเอง เพียงเพราะยังไม่เห็นผลของความดีที่เราทำ ชีวิตไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันกับใคร แต่คือการเดินทางของจิตที่ต้องเรียนรู้เข้าใจ และเติบโตขึ้นเรื่อยๆบนเส้นทางของกรรมที่เราเป็นผู้กำหนดเองทุกก้าว ถ้าเราอยากรู้ว่าในอดีตเราเคยทำอะไรไว้ให้มองชีวิตที่เป็นอยู่ตอนนี้ และถ้าอยากรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรให้ดูว่าวันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ บัญชีกรรมไม่เคยผิดพลาด และไม่มีใครอื่นสามารถจัดการแทนเราได้ มันเป็นสมุดบัญชีที่มองไม่เห็น แต่ยุติธรรมที่สุดเท่าที่ธรรมชาติจะให้ได้ ชีวิตจึงไม่ใช่เรื่องของโชค ไม่ใช่เรื่องของพระเจ้ากำหนด และไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญ แต่เป็นเรื่องของผลแห่งการกระทำที่เราทุกคนล้วนเป็นเจ้าของและผู้รับผิดชอบอย่างแท้จริง เราสร้างชีวิตใหม่ได้ด้วยมือเราเองเริ่มที่ความคิดเดียวในวันนี้ คำพูดหนึ่งคำการกระทำเพียงหนึ่งอย่างที่เปลี่ยนความรู้สึกทั้งวันของใครบางคนได้ และนั่นอาจเปลี่ยนสมุดบัญชีของเราไปตลอดกาล หากมองให้ลึกลงไปสมุดบัญชีแห่งกรรมนี้ไม่ใช่ของน่ากลัว แต่เป็นของขวัญจากธรรมชาติที่ทำให้เราไม่หลงลืมความหมายของการมีชีวิต เป็นเข็มทิศที่นำทางให้เราเดินไปสู่ความเบาสบายทางใจ ได้จริงไม่ใช่แค่ในธรรมะ แต่ในทุกวันของชีวิตที่เราใช้มันอย่างรู้เท่าทัน ถ้าชีวิตเปรียบเป็นเรือ กรรมคือกระแสน้ำที่เราเคยปล่อยไว้ในอดีต แม้กระแสน้ำจะไหลตามร่องที่เรากำหนดไว้ แต่เรือยังมีพายอยู่ในมือเราเสมอ เรือจะไปถึงฝั่งหรือไม่อยู่ที่เราจะพายต่อไปอย่างรู้ทิศ หรือจะปล่อยให้มันล่องไปตามกระแสโดยไม่ตั้งใจ และเมื่อเรายังมีแรงยังมีสติยังมีใจอยากเข้าใจ ก็หมายความว่าเรายังไม่สายที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เพราะสุดท้าย กรรมไม่เคยลืมใคร แต่ก็ไม่เคยทอดทิ้งใครเช่นกัน มันรอเราเข้าใจและใช้มันอย่างมีปัญญาเสมอ แม้โลกจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่กฎแห่งกรรมกลับมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อเราเริ่มเห็นว่าทุกช่วงชีวิตล้วนเกี่ยวพันกับการกระทำที่เราทำไว้ แม้เพียงเสี้ยววินาทีก็ยิ่งชัดเจนขึ้นว่า ไม่มีช่วงเวลาใดในชีวิตที่เปล่าประโยชน์ ทุกอารมณ์ที่ผุดขึ้นมาในใจ ทุกการตอบสนองต่อสถานการณ์ล้วนเป็นโอกาสให้เราวางเมล็ดพันธุ์ใหม่ลงในบัญชีที่มองไม่เห็นนั้น ลองสังเกตคนที่มีใจดี แม้จะอยู่ในที่ยากลำบาก เขาก็มักมีความสงบอยู่ในใจเสมอ เขาอาจไม่ได้ร่ำรวยมากนัก แต่อิ่มเอมในสิ่งเล็กน้อยที่มี และมีความสามารถในการแบ่งปันแม้เพียงเล็กน้อย สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลของการสะสมใจดี ในทางกลับกันคนที่ใจแข็งชอบดูถูกผู้อื่นคิดถึงแต่ตัวเอง แม้จะมีเงินทองก็ไม่สามารถซื้อความสงบสุขได้ ไม่สามารถนอนหลับสนิทในคืนหนึ่งได้เลย ความไม่สบายใจเหมือนเงาตามติด แม้ไม่มีใครตำหนิก็ตาม เพราะผลของกรรมคือความรู้สึกในใจเรานี่เอง ที่จะเป็นดั่งผู้ตัดสินเงียบๆว่าเรากำลังชำระยอดใดอยู่ เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของกรรมแล้ว เราจะไม่มัวแต่โทษโชคชะตา แต่หันมาทำความเข้าใจจิตใจของตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่เรากำลังหว่านอยู่ทุกวัน เราจะไม่ตั้งคำถามว่าทำไมเขาไม่ดีแล้วยังได้ดี แต่จะถามว่าทำไมใจเราจึงยังหวั่นไหวต่อสิ่งที่ไม่ควรใส่ใจ เพราะในที่สุดความสงบใจคือผลแห่งกรรมที่ดีที่สุด เป็นทรัพย์ล้ำค่าที่ไม่มีใครพรากไปจากเราได้ เป็นผลตอบแทนจากการฝึกใจอย่างต่อเนื่อง ซึ่งไม่มีใครทำแทนเราได้ ชีวิตจริงนั้นไม่ได้ต่างจากการหยอดเหรียญเข้าเครื่องเล่นเกม ทุกเหรียญคือการกระทำและเกมที่เราเล่นอยู่ไม่ใช่เพื่อชนะผู้อื่น แต่เพื่อเข้าใจตัวเองให้ลึกขึ้นทุกครั้งที่หยอดเหรียญลงไป แม้วันนี้เราจะต้องเผชิญกับผลของกรรมที่ทำไว้ในอดีต อาจจะในรูปแบบของความเหนื่อยความเจ็บป่วยหรือความผิดหวัง แต่หากเรายังมีความเข้าใจ ยังมีเมตตายังมีความพยายามในการไม่ทำกรรมใหม่ซ้ำลงไปอีก ย่อมหมายความว่าเรากำลังหยุดวงจรแห่งความทุกข์ไว้กับตัวเอง และกำลังปูทางสู่ชีวิตที่ดีขึ้นในวันหน้า กรรมไม่ได้รอให้เราสมบูรณ์แบบถึงจะให้ผลดี มันตอบสนองแม้เพียงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่เกิดขึ้นด้วยเจตนาบริสุทธิ์ หากวันนี้เราเคยเป็นคนใจร้อนแล้วเริ่มฝึกที่จะหยุดหายใจลึกๆก่อนพูด นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่มีผลทันทีในระดับจิตใจ มันเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความอ่อนโยนที่จะเติบโตขึ้นในวันข้างหน้า การสร้างกรรมดีไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องประกาศให้โลกรู้ ไม่ต้องรอพร้อม ไม่ต้องรอว่าง มันเริ่มได้จากการตั้งใจยิ้มให้ใครสักคน พูดกับใครสักคนด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ช่วยเหลือเล็กน้อยแม้เขาไม่ได้ขอ และเลือกให้อภัยแม้ใจยังไม่พร้อมปล่อยวางทั้งหมด ทุกครั้งที่เราทำสิ่งเหล่านี้ คือการเขียนบันทึกดีๆลงในสมุดบัญชีของเราเอง เป็นบันทึกเงียบๆที่จะกลายเป็นดอกเบี้ยที่กลับมาสร้างความอุ่นใจในวันหนึ่ง หากเปรียบชีวิตเหมือนการเดินทาง กรรมก็เหมือนเส้นทางที่เราสร้างขึ้นจากทุกย่างก้าว หากทางเดิมเต็มไปด้วยหินแหลมและหลุมบ่อ เราไม่ต้องโทษว่าโลกไม่ยุติธรรม แต่ต้องถามว่าเราจะวางเท้าต่อไปตรงไหน เพื่อไม่ให้ซ้ำรอยเดิม ยิ่งเรารู้ว่าเส้นทางเดินขึ้นอยู่กับเราทุกก้าว เราจะยิ่งระมัดระวัง ยิ่งใช้ปัญญาในการเลือกทาง และไม่เร่งรีบเดินแบบหลับตาอีกต่อไป ทุกคนย่อมเคยผิดพลาดเคยหลงเคยลื่นไถลในเส้นทางแห่งกรรม แต่ไม่ใช่ทุกคนที่รู้จักหันกลับมา และเริ่มต้นเดินใหม่ด้วยใจที่เข้าใจมากขึ้น และนั่นเองคือความหมายของการมีชีวิตแบบรู้แจ้งไม่ใช่การหลีกหนีกรรม แต่คือการเผชิญกรรมด้วยความเข้าใจ สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าเราทำพลาดมาแค่ไหน แต่คือจากนี้เราจะตั้งใจใหม่อย่างไร เพราะกรรมเก่าคือสิ่งที่เราแก้ไม่ได้ แต่กรรมใหม่คือสิ่งที่เราเลือกได้เสมอ ไม่มีใครไม่เคยทำผิด แต่มีไม่กี่คนที่รู้จักให้อภัยตัวเอง และใช้ความผิดพลาดเป็นบทเรียนในการเปลี่ยนแปลง เมื่อเรายอมรับกรรมอย่างกล้าหาญ เราจะไม่ใช้มันเป็นข้ออ้างในการทำไม่ดีซ้ำ แต่ใช้มันเป็นแรงผลักในการทำดีให้มากขึ้นเพื่อชดเชยเติมเต็ม และสร้างเส้นทางใหม่ที่เบิกบานกว่าเดิม เพราะชีวิตไม่ได้สั้นเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่ และไม่ยาวเกินไปสำหรับการเปลี่ยนใจในวันนี้ หากวันนี้เราเข้าใจ และเริ่มทำกรรมใหม่ที่ดี นั่นย่อมหมายความว่าสมุดบัญชีที่เคยมีแต่ตัวเลขติดลบกำลังเริ่มมีช่องสีเขียวที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น และเมื่อวันหนึ่งผลแห่งกรรมใหม่นั้นเริ่มส่งผลเราจะไม่รู้สึกแปลกใจ แต่จะรู้สึกซาบซึ้งในความเที่ยงตรงของกฎธรรมชาติ ถึงตอนนั้นเราจะไม่ต้องถามอีกเลยว่าชีวิตดีได้จริงไหม เพราะเราจะรู้ด้วยตัวเองว่าทุกสิ่งดีได้จากสิ่งที่เราทำจริงๆ และไม่ว่าใครจะมองเราอย่างไร เราจะมองตัวเองด้วยใจที่มั่นคง เพราะรู้ว่าสมุดบัญชีของเรากำลังสะท้อนความตั้งใจดีที่แท้จริงออกมาอย่างชัดเจนทุกวัน ในวันที่ใจเราอ่อนแรงท้อแท้ หรือรู้สึกว่าชีวิตไม่มีอะไรดีขึ้นเลย นั่นอาจเป็นช่วงเวลา ที่บัญชีกรรมกำลังชำระยอดที่เราสร้างไว้ในอดีต และสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดในช่วงเวลาเช่นนั้น ไม่ใช่การโทษฟ้าโทษคนหรือโทษโชคชะตา แต่คือการวางใจให้นุ่มลงแล้วค่อยๆกลับมาดูว่า วันนี้เรายังสามารถสร้างอะไรใหม่ให้กับตัวเองได้อีกบ้าง บางทีแค่การลุกขึ้นมาล้างจานด้วยใจที่ไม่หงุดหงิดก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี หรือเพียงแค่ไม่ต่อปากต่อคำ ในสถานการณ์ที่เราเคยระเบิดอารมณ์ใส่คนอื่น ก็ถือเป็นการตัดวงจร กรรมเดิมออกไปหนึ่งชั้น และเมื่อทำแบบนี้ได้บ่อยขึ้นวันหนึ่งเราจะเห็นตัวเองในกระจกแล้วรู้สึกอ่อนโยนกับตัวเองขึ้นอย่างไม่รู้ตัว สมุดบัญชีแห่งกรรมไม่จดเพียงว่าเราทำอะไร แต่ยังจดว่าเราทำสิ่งนั้นด้วยใจแบบใด ใจที่ฝืนใจที่ยินดี ใจที่ละอายใจที่รู้ตัว นี่คือสิ่งที่กฎแห่งกรรมรับรู้ได้แม่นยำกว่าสิ่งใด เพราะกรรมไม่ได้เกิดจากแค่สิ่งที่เราทำ แต่เกิดจากแรงผลักภายในที่เป็นเจตนาซึ่งมากับการกระทำนั้นต่างหาก บางครั้งเราเคยช่วยใครด้วยความฝืนใจ ผลก็ออกมาขุ่นมัว ต่างจากการช่วยด้วยใจเบิกบานที่ให้ความรู้สึกต่างออกไป แม้จะช่วยเหมือนกันแต่เมล็ดพันธุ์ที่หว่านนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิง ในโลกของความเป็นจริงเราไม่สามารถควบคุมผลกรรมเก่าได้ทั้งหมด ไม่ต่างจากเรือที่ล่องอยู่ท่ามกลางกระแสน้ำไหลหลาก แต่เราสามารถควบคุมการพายของเราได้ จะพายสวนจะพายตาม หรือจะลอยเฉยๆปล่อยให้คลื่นพัดไปอย่างไร้จุดหมาย ความจริงที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง คือการรู้ว่าเรายังมีพายอยู่ในมือ ยังมีสติยังมีเจตนาที่จะเปลี่ยนแปลง นั่นเพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนทิศทางของชีวิต ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วกรรมดีหมดหรือกรรมชั่วหมด ทุกคนล้วนมีส่วนผสมระหว่างสองด้านนี้ในสัดส่วนต่างกัน เปรียบเหมือนน้ำกับน้ำแข็งในแก้วเดียวกัน บางช่วงชีวิตน้ำแข็งอาจมากจนเย็นเฉียบ แต่เมื่อเวลาผ่านไป น้ำแข็งย่อมละลายกลายเป็นน้ำเย็นที่นุ่มนวลขึ้น หากเราไม่รีบร้อนไม่ท้อถอยไม่หันหลังให้ตัวเองก่อน เราจะผ่านช่วงที่ยากที่สุดไปได้เสมอ เพราะไม่มีกรรมใดอยู่เหนือใจที่เปลี่ยนแปลงแล้ว และเมื่อเราเข้าใจถึงธรรมชาติของกรรมในระดับลึกจริงๆ เราจะเริ่มมองคนอื่นด้วยความเข้าใจมากกว่าการตัดสิน เห็นความโกรธของใครคนหนึ่งแล้ว รู้ว่าเขาอาจกำลังจ่ายค่าของกรรมที่แบกมาอย่างหนัก เห็นความหยาบคายของอีกคนแล้ว รู้ว่าเขาอาจยังไม่เคยได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่กำลังส่งผลลบกับเขาเอง โดยที่เขาไม่รู้ตัว เมื่อเข้าใจว่าแต่ละคนมีสมุดบัญชีของตนเอง มีเรื่องราวเบื้องหลังมีแรงผลักดันในใจที่เราไม่อาจมองเห็น เราจะไม่รีบผลักเขาออกจากหัวใจด้วยความโกรธ แต่จะยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความเมตตา ในขณะที่ยังรักษาระยะห่างที่ปลอดภัยไว้ให้ตัวเองได้เติบโตเช่นกัน การให้อภัยไม่ใช่การลืม แต่คือการเลือกไม่เขียนกรรมใหม่ ซ้ำลงไปในสมุดบัญชีของตัวเองอีก การให้อภัยคือการหยุดการวนเวียนในวงจรแห่งความทุกข์ และเริ่มวางเมล็ดพันธุ์แห่งความเข้าใจแทน ชีวิตไม่ต้องรอให้สมบูรณ์ก่อนถึงจะรู้สึกดีได้ เพราะความสุขแท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามี แต่อยู่ที่ความรู้สึกที่เรามีกับสิ่งที่เราทำอยู่ในขณะนี้ บางวันแค่ตื่นขึ้นมาแล้วยังรู้สึกอยากทำความดี ยังอยากพูดดี ยังอยากเข้าใจผู้อื่น แค่นั้นก็ถือว่าชนะแล้วในระดับหนึ่ง คนที่เข้าใจกฎแห่งกรรมลึกซึ้ง จะไม่เฝ้ารอความยุติธรรมจากภายนอก แต่จะสร้างความยุติธรรมให้ตัวเองทุกวัน ผ่านความคิดคำพูดและการกระทำที่สะอาดขึ้นเรื่อยๆ บัญชีกรรม ไม่มีใครมาโกงเรา ไม่มีระบบลำเอียง ไม่มีตัวกลาง ไม่มีคำว่าผิดพลาด ทุกอย่างตรงไปตรงมาตามที่เป็นจริง ถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้จนถึงรากความรู้สึกว่าชีวิตไม่ยุติธรรม จะค่อยๆจางหาย และจะถูกแทนที่ด้วยคำถามใหม่ว่า วันนี้เราจะใช้กรรมเก่าอย่างมีปัญญาได้อย่างไร และจะสร้างกรรมใหม่ที่เบาสบายได้อย่างไร สุดท้ายแล้วชีวิตไม่ใช่การสะสมสิ่งของ แต่คือการสะสมคุณภาพจิต คนที่ดูเหมือนมีน้อยแต่ใจอิ่ม มักอยู่ได้อย่างสง่างามกว่าคนที่มีมากแต่ไม่เคยพอ บัญชีที่แท้จริงในชีวิต จึงไม่ใช่บัญชีเงินฝาก แต่คือบัญชีแห่งกรรมที่เราสะสมไว้ในใจตลอดเวลา และโชคดีที่บัญชีนี้เปิดฝากได้เสมอ ไม่มีวันปิด ไม่มีวันหมดอายุ ไม่มีขั้นต่ำ และไม่มีเงื่อนไขนอกจากเจตนาบริสุทธิ์ ในทุกลมหายใจเข้าออกคือโอกาสในการเติมยอดดีๆลงไปในบัญชีที่เงียบ แต่มีกำลังส่งมากที่สุด ไม่จำเป็นต้องรอเป็นคนดีพร้อม เพราะไม่มีใครพร้อมทั้งหมดในวันเดียว ขอเพียงเริ่มจากหนึ่งความตั้งใจดีในวันนี้ แล้วปล่อยให้วันพรุ่งนี้พลิบานเองในเวลาที่เหมาะสม และเมื่อถึงวันนั้นเราจะรู้เองว่า ไม่มีอะไรที่เราทำสูญเปล่าเลย ไม่มีคำพูดดีๆคำไหนที่ไร้ความหมาย ไม่มีเมตตาใดที่หล่นหาย ไม่มีการให้อภัยใดที่ไม่กลับมาดูแลใจเราเอง เพราะนี่คือกฎแห่งกรรมสมุดบัญชีที่มองไม่เห็น แต่เขียนทุกอย่างไว้อย่างแม่นยำที่สุดด้วยมือเราเอง เมื่อเราเริ่มใช้ชีวิตโดยตระหนักถึงกฎแห่งกรรมอย่างลึกซึ้ง เราจะเปลี่ยนมุมมองต่อทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในแต่ละวัน โดยไม่มองเพียงแค่ผิวเผินว่าดีหรือร้าย แต่จะถามต่อในใจว่านี่คือผลของสิ่งใดที่เคยทำไว้ และเราจะตอบสนองต่อมันอย่างไร ไม่ให้สร้างกรรมใหม่ที่หนักกว่าเดิม ตัวอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวัน เช่นเมื่อเราถูกตำหนิทั้งที่รู้ตัวว่าไม่ได้ผิด สิ่งแรกที่มักเกิดขึ้นคือความโกรธความรู้สึกไม่ยุติธรรม แต่หากเรารู้จักหยุดใจสักครู่พิจารณาให้ลึกลงว่า เรากำลังชำระสิ่งใดอยู่ เราจะไม่เร่งตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่จะมองเหตุการณ์นั้นเป็นครู เป็นการผ่อนหนี้กรรมเก่าอย่างสงบ หรือในวันที่รู้สึกว่าทำดีแค่ไหนก็ไม่เคยมีใครเห็น ไม่มีใครขอบคุณ ไม่มีใครยอมรับ หากเรายึดถือผลภายนอกเป็นหลัก ใจก็จะหดหู่หมดแรง แต่หากเราย้อนมาดูสมุดบัญชีที่มองไม่เห็นเราจะรู้ว่าไม่มีอะไรสูญเปล่าเลย ทุกความพยายามที่เต็มไปด้วยเจตนาดีคือการเติมเต็มตัวเลขบวกลงไปเงียบๆ แม้ไม่มีเสียงปรบมือจากใคร แต่ธรรมชาติเห็นเสมอ ในความเป็นจริงชีวิตเราคือห้องเรียนขนาดใหญ่ที่เปิดสอนทุกวัน โดยไม่มีวันหยุด วิชาหลักคือกรรมและผลแห่งกรรม เราเรียนจากสิ่งที่เจอทุกวัน เรียนจากผู้คนที่ผ่านเข้ามา เรียนจากคำพูดที่ทำให้เราเจ็บปวด และเรียนจากความเงียบที่ทำให้เราต้องฟังใจตัวเองมากขึ้น บางครั้งบทเรียนที่หนักที่สุดคือสิ่งที่เราต้องจ่ายในราคาสูงที่สุด แต่นั่นก็มักกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เราตื่นขึ้นจริงๆ จากความหลงในตัวตนจากความเย่อหยิ่ง หรือจากความไม่รู้ที่เคยทำให้เราวงเวียนอยู่ในวงจรเดิม การเข้าใจกรรมจึงไม่ใช่การกดทับใจ ไม่ใช่การจำนน ไม่ใช่การบอกตัวเองว่า ก็คงต้องชดใช้ไปอย่างนั้น แต่คือการเปิดใจรับรู้ความจริงของชีวิต แล้วใช้ความจริงนั้นในการวางแผนชีวิตใหม่อย่างมีสติ มีความหวังและมีพลัง เพราะในขณะที่กรรมเก่ากำลังส่งผล กรรมใหม่ก็กำลังถูกสร้างขึ้นพร้อมกันเสมอ เราจึงไม่จำเป็นต้องรอให้กรรมเก่าหมดสิ้นก่อนถึงจะเริ่มสร้างสิ่งใหม่ เปรียบเหมือนการปลูกสวน แม้ในสวนเก่าจะมีวัชพืชขึ้นรก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะปลูกดอกไม้ไม่ได้ เราอาจต้องถางหญ้าถอนรากชำระใจทีละน้อย แต่หากเราปลูกดอกไม้ลงไปทุกวันสวนแห่งชีวิตก็จะค่อยๆเปลี่ยนรูปร่าง และวันหนึ่งความงามจะเบียดบังความรกไป โดยที่เราไม่ต้องไล่ความรกออกทั้งหมดด้วยซ้ำ เช่นเดียวกันหากวันนี้เรายังเผลอพูดไม่ดี ยังคิดลบยังทำอะไรที่ไม่บริสุทธิ์ นั่นไม่ใช่เหตุให้หมดหวังแต่เป็นสัญญาณว่าเราต้องฝึกต่อ ฝึกด้วยความเข้าใจไม่ใช่ด้วยการโทษตัวเอง ไม่มีใครสร้างกรรมดีได้เพราะกลัว ไม่มีใครรักษาศีลได้ เพราะบีบบังคับตัวเองไปตลอด แต่เมื่อใดที่เข้าใจว่าทุกกรรมดีคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง เมื่อนั้นเราจะเริ่มทำดีด้วยใจเต็มเปี่ยมไม่ใช่เพราะจำใจ ชีวิตจึงเป็นเรื่องของการฝึกใจ ฝึกมองให้ไกลกว่าผลชั่วคราว ฝึกอดทนกับความไม่สบายที่เป็นเพียงคลื่นระลอกสั้น แล้วใช้มันเป็นแรงขับให้เราขึ้นฝั่งที่สงบกว่าเดิม ทุกวันที่ยังมีลมหายใจอยู่ คือโอกาสให้เราเริ่มเขียนสมุดบัญชีหน้าใหม่ ไม่ต้องลบหน้าเก่า เพราะไม่มีใครลบมันได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนทิศของเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นได้เสมอ เมื่อใจเรานุ่มลงเข้าใจมากขึ้น เราจะพบว่าคนรอบตัวก็ไม่ได้ต่างจากเรามากนัก ทุกคนต่างมีบัญชีของตัวเองต่างมีสิ่งที่กำลังเรียนรู้ ต่างอยู่บนเส้นทางของกรรมในระดับที่แตกต่าง เราอาจไม่ต้องเข้าไปแก้กรรมของใคร แต่อาจเป็นแสงสว่างเล็กๆที่เขาได้เห็นผ่านการกระทำของเรา ผ่านน้ำเสียงที่อ่อนโยนผ่านการให้อภัยเล็กๆที่เราเลือกจะทำในวันที่เราทำได้ และในที่สุดสิ่งที่เราทำให้ผู้อื่น คือสิ่งที่เรากำลังเขียนลงในสมุดของเราเองโดยตรง เพราะสมุดบัญชีแห่งกรรมไม่เพียงจดจำสิ่งที่เราทำกับใคร แต่จดว่าตัวเรากลายเป็นคนเช่นไรจากการกระทำนั้นต่างหาก ถ้าเราให้ใจอ่อนโยน เรากลายเป็นคนอ่อนโยน ถ้าเราให้อภัยเรากลายเป็นคนเบาสบาย ถ้าเราแบ่งปันเรากลายเป็นคนมั่งคั่งภายใน ถ้าเราอดทนเรากลายเป็นคนเข้มแข็งจริงๆ โดยไม่ต้องแสดงออก นี่คือคุณค่าของกรรมดีที่ไม่ได้ให้เพียงผลลัพธ์ภายนอก แต่เปลี่ยนภายในของเราทีละเล็กทีละน้อยจนกลายเป็นความสุขลึกที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขใดรองรับ และนี่คือความมหัศจรรย์ของกฎแห่งกรรมสมุดบัญชีที่มองไม่เห็น ที่แม้เงียบงัน แต่ทำงานอย่างเที่ยงตรงที่สุดเสมอ